สบายดีเอฟซี e มื้อนี้ซาวยูก็มาเอาภาพบรรยากาศเก่าๆการใช้น้ําวิธีชีวิตของชาวบ้านเด็กๆเเขาพากันมาหาบน้ําไปใส้สอยครัวเฮือนเบิง่งความสามารถของเด็กๆในเอฟ e ซีให้น้องเพิ่น ຂ de ะคู่นี่ซาวยูค่อยใช้ต่อจามายยังน้อยอาหารน้ำจีนักอะไรไอบริบาวคู่คู่อย่างอะไนักคูแล้วย้งมานักน้อได้เอฟีเอ ทุกมือเล,อบอาล,าอลย,ยลบ่นางคงเฮียนพักและมันได้เสียงเสียงืมอเลยละยังพูดมือเสียงไปเบึงเขาใกล้ เปลี่ยนสองคนนะอินเลยแ,แล้วทั้งนั้นได้ตักใหม่เชฟเย็นครับ เแบบวลาทางนี้แล้วเัดนเอ้าสุบแล้วแบบเอ้าพากันมาหาบนาเมื่อเฮือนเราได้ไปเลยน มาครัวเด้อมาไห้นี่เฮือนแล้วทั้งนั้นยังอีกคนนึงยังบเต็มตุเอาเต็มเอาจัหน่อยเต็มเต็มเรียบร้อยเอายังุนนี้เด็กน้อยเจาูจัก ส่วยเวียยพ่อแม่ได้แถวสุวนัขบทบานอ,อบานนาเขาเป็นเวียกได้สำเนียงเลยเต็มี mm. เอ้ยเข้ามายายตัวเล็ก mm. แล้วกันอยากหาบน้ำอยากสูบน้ำบอฮะแบกมาแล้วทา่น mm. านเอาเอาข้าวในแะม่คู่อ่ะ <laughs> มาแล้วแบกเมกืองงอกเด็กน้อยผู้ชายก็เป็นเวียกเด็กน้อยผู้หญิงก็เป็นเวียกได้อยู่นี่เลยแบ่งเบาพระละพ่อแม่ไปหลายตื้อขำแรงมากกับพากันหนึ่งเข่าตักน้ำไว้ท่าถึงจะบบเป็นแตงอยู่พวก,กินก็จำนี่ก็บเบาแห้งพ่อแม่ไปไหล หานนี้เด็กน้อยผู้ชายเห็ดเวียวกเนเกี่ยวกับครัวเรือนเกี่ยวกับเวียวกพูนยิงนีนเนาะไปลายบอดลายที่ชาวยุก็เห็นแต่ีแต่เขาเลาะลิ่นกระสาตามภาษาเด็กน้อยอันนี้เนี่ยเห็ดเวียวกแทนแม่ได้ล้างก่อน ยังสูบอยู่บอสสูบไม่มนแล้วอืมแกสติมแล้วยังน้อยหนึ่งนะไม่คานเตี้ยงท่าขนาดเลย เขามากับล่างเรียนคิวเข้ามาทางนั้นกัจนหน่อยกระติมอีก2องสามยกไดี<อ>ามาแล้วได้ไปแล้วหาาหนึ่งแล้วทางนี้ออกไปทางนั้นเข้ามาเขาก็มามาหาบปาซูนี่ข้มามจนหน่อยก็แล้วเลยนี่ เวียยปู่ยิงเป็นมืดผู้ชายกะปกติกะเวียยเป็นแม่แล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วอย่างอีกสองคนรอคิวบ้านเนื่อนขอาเจ้ากบซีประมาณนี่หละอรกี่ีดีชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายด่างพื้น ไปหาเอาแถวเข้มห่วยเข้มป่าไกลบ้านแล้วก็ะฟากัะน้ำมาดังเอาบริษได้ใเต่าย่างดอกเนาะด่งพื้นธรรมชาตินี่เลยใส่แต่อันเคียงแลลวกเอาไม้จุขอกันแลก้กกระด่งอะไรอือยังคู่นหนึ่งกันี่ยทางนี้มาแล้วแควปรจจุเครื่องเดียวผุ่มมันเป็นนั่นเลย ยางคาดเออเขียนยางครบกับซิจุกมดช่องเนาะแล้วไปไขแต่มันออกง่ายแนละ้วโยกแล้วก็ออกโยกแล้วก็อไอหอลรวดๆน้ำใสจ,จิงลิง mất mù ban cả say Nam này, chát bài, nụ nói. tìm tím cái tụ một kia, mưa thọ mãi, ô oh, kinh lại chống loại tìm, chống loại tìm bèn hết này hả? Ừ. เก่งหลายเก่งหลายเด็กหญิงคนนี้มูจัก่วยเวียคว,วาแม่่นเรียบร้อยเต็มเรียบร้อย่นโอเคเอฟซีันยุกกระมาถ่ายเด็กๆขเขาจะอ่า ตักน้ำสูบน้ำวิถีชีวิตดังเดิมของชนนำบทลาวเฮาเนาะให้เอฟซีได้เบิ่งทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ตามมาเห็นวิถีชีวิตดังเดิมของลาวเรา,าการใช้ชีวิตแต่ชนนบทเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย